รวมยาคุมหญ้าไร่มันและไร่อ้อยค่ะพามาดูทั้งสองตัวเลยเราฟังแบบละเอียดเลยว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ตัวแรกก่อนเลยเคนโตคลอนะคะ ลูกค้าเป็นสารเซโลคลอค่ะ อีกตัวหนึ่งคือซูมิเคนเป็นสารฟลูมิออกซาซินนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยลูกค้าทั้งสองตัวคุมได้ทางวัชพืชใบแคบแล้วก็ใบกว้างเลยนะคะนะทั้งแคบทั้งกว้างเลย แต่ว่าเขาเก่งแตกต่างกันค่ะ ถ้าเป็นสารเซโลคลอจะเก่งใบแคบเป็นหลัก ใบกว้างบางชนิดจะคุมไม่ได้ค่ะ ส่วนฟลูมิออกซาซินนะคะนะก็จะเก่งใบกว้างเป็นหลัก ใบแคบบางชนิดก็จะไม่ได้ครอบคลุมนั่นเองค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่ายาคุมลูกค้าย้ำไว้เลยว่า ยาคุมทุกตัวนะคะ จะคุมเฉพาะหญ้าที่เกิดจากเมล็ดเท่านั้นนะคะ พวกหญ้าหวายพวกนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากเมล็ดไม่มียาที่สามารถคุมได้อยู่แล้วค่ะ ทั้งสองตัวนะคะ ลูกค้าดินชื้นก็ฉีดได้ดินแห้งก็ฉีดได้เหมือนกันนะคะนะถ้าเป็นเคนโตคลอเซโลคลอเนี่ยหนึ่งลิตรใช้งานได้สองไร่ค่ะ ถ้าเป็นซูมิเคนฟลูมิออกซาซินเนี่ยหนึ่งซองห้าสิบกรัมใช้กันได้สองไร่ครึ่งนั่นเองนะคะ คุมได้นานประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าใครที่มีครบหมดทุกหญ้าเลย ใบแคบฉันก็ครบใบกว้างก็มีครบหมดเลยนะคะนะ แนะนำเลยว่าเป็นสูตรนี้เลยค่ะลูกค้า ผสมคู่กันไปเลยนะคะนะ คุมได้เนียนกว่า คุมได้นานกว่าแน่นอนนะคะนะ นานสุด สาม เดือนไปเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้านะ ใช้งานได้สองไร่ค่ะ ใครเจอปัญหาเรื่องหญ้าแบบคุมไม่ค่อยอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสองตัวบวกกันไปเลยค่ะ ดีกว่าแน่นอนนะคะนะ ทั้งสามแบบที่พูดมาปักตะกร้าให้เรียบร้อยค่ะ กดได้เลยนะคะ